ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเจ้าคุณปู่ครับ เจอกับแมคโครน้อย PC30 ใส่หินครับ <laughs> ขับโดยบ่าวเผือกครับ บ่าวเผือก นครโนนจำปา อ้าว ยิ้มใส่กล้องหน่อยบ่าว เนี่ย ครับครับ วัยรุ่นจะขับคุณปู่ครับ ครับ ใส่หิน โอ้ เห็นละ ควักไว้ ควักไว้ นี่ รถแมคโครนี่คอนโทรลโดยอาจารย์ตะครับ อาจารย์ตะ นครผาเบียดเข้าส่งประกวด งานเหมาเลยครับ ใส่หลายขนาด ครับ ยังบ่เต็มครับ ยังบ่เต็ม ยังบ่พอใจอาจารย์ตาเด้อ อ้าว เต็มแล้ว ไป บ่าวเผือกไป เฮ้ยครับ แล้วกันว่ารุ่นสมัยสงครามโลกหรือว่าครับเนี่ยรุ่นไหน ไปแล้วครับ ไปแล้ว เนี่ย สบาย ไปได้สบายแล้วครับ ผู้ใดสนใจเพิ่นก็อีกขายอยู่ครับ รถคันเนี่ย 120,000 ต่อรองได้ สบาย